บาสเกตบอล NBA เช้านี้นะครับ มีการแข่งขันทั้งหมด แปด คู่ สอง คู่จาก แปด คู่ที่ไผ่ทรีพ้อยต์คัดสรรให้รังสรรค์ให้วันนี้จะเป็น สอง คู่ไหนไปตามชมรับฟังกันในคลิปกันได้เลยครับ ผลงานเมื่อวานนี้ก็ต้องพลาดไปแค่นิดเดียวครับ ทางด้านชิคาโกบูเปิดบ้านแพ้กับเดอะลาส แมฟเวริกไปแค่แต้มเดียว ส่วนตัวเน้นตัวเต็งตัว วี ไอ พี อย่างทางด้านโอคลาโฮมาซิตี้ที่ให้ไปมองบนๆ ก็สูงปรี๊ดเลยครับ จบ สองร้อยสี่สิบสาม แต้ม ขนาดมีการไหลลงของเรทราคาจาก สองสามเก้า เหลือ สองสามหก ก็เป็นเพราะว่าเชสโฮมเกนตัวทำแต้มอันดับสองของโอคลาโฮมาซิตี้ไม่ได้ลงทำให้เรทปรับลงมา แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาก็ยังทะยานจบที่ สองร้อยสี่สิบสาม แต้มได้ และอีกหนึ่งคู่นะครับให้ไปที่ทางด้าน แอล เอ Lakers เป็นบาสรองก็บุกไปเอาชนะ Memphis Grizzlies ที่เปลี่ยนโค้ชใหม่มาได้พลาดนิดเดียวครับ แนวทาง สอง ชุด ภายในครอบครัวที่วางไว้ให้เมื่อวานนี้ หก คู่มา สี่ เจ็บไป สอง ใครแยกเน้นแยกเต็งก็ยังพอมีกำลังกันอยู่บ้างสำหรับวันนี้นะครับ สอง คู่เนี่ยที่คัดสรรให้ในวันนี้ เป็นเริ่มกันที่คู่ตีสองครึ่งตามเวลาประเทศไทยเลยนะครับ ทางด้านคลีฟแลนด์คาวาเลียครับที่ สอง เกมหลังสุด ชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง แต่เสียตังค์ทุกนัดเลย สอง เกมหลังสุดเนี่ยผลงานเริ่มจะ drop ๆลงไปครับในช่วงนี้ช่วงโค้งสุดท้ายเป็นทางด้าน Thunder เนี่ยปาดหน้าทำผลงานดีมากกว่าแล้วในฤดูกาลนี้นะครับ ต้องเปิดบ้านเจอทีมที่ฟอร์มที่ร้อนแรงมากๆครับในช่วงเวลานี้อย่างทางด้าน แอล เอ Clippers ห้าเกมที่ผ่านมาครับหลุดแพ้แค่เกมเดียว ในวันที่แพ้ โอ เค ซี แค่ สอง แต้ม แมตช์ล่าสุดครับก็อัดเน็ตคาบ้านมากกว่า สามสิบสอง แต้ม คาวายเลโอนาร์ดกลับมาอยู่ในร่องในรอยประสานงานกับเจมส์ฮาร์เดนน่ากลัวสุดๆคู่นี้ คู่นี้ครับเรทเปิดมานี่ หกจุดห้า ก็ถือว่าแพงเหมือนกันครับกับฟอร์มการเล่นของ แอล เอ Clippers ในช่วงนี้ แต่ทางด้านคลีฟแลนด์คาวาเลียเอง เป็นทีมที่มีทั้งนอกทั้งในทำได้ดี สาม แต้มก็ดีวงในหอคอยคู่ สอง คน เอมิลี่มูฟวี่กับจาเรตอาเลน สอง คนนี้ก็ยังพอพึ่งพาได้ ทางด้านคลิปเปอร์เองก็มีอาวุธการเข้าทำที่หลากหลาย อีซ่าซุบักวงใน วงนอกมีทางด้านเจมส์ฮาร์เดน นอร์แมนพาวนะครับ วงในสลับนอกมีทางด้านคาวายเลโอนาร์ด สองร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า ที่เปิดมาในวันนี้ ในรอบตีสองครึ่ง คู่นี้มั่นใจมากนะครับว่าออกไปในทิศทางสูงอย่างแน่นอน ด้วยบาสคุณภาพทั้งสองทีมมีเหล่าซูเปอร์สตาร์เหล่าออลสตาร์ด้วยกันทั้งสองทีมสู้คู่นี้สูงอย่างแน่นอนครับ และไปต่อคู่สุดท้ายเลยมาที่สนาม New Orleans Pelicans วันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมผึ้งน้อยอย่าง Charlotte Hornets ทั้งคู่นะครับต้องบอกว่าผู้เล่นบาดเจ็บเยอะมากๆเลย ทางด้านเจ้าบ้านนัดนี้ครับจะไม่มี ซี เจ มัคคาลัม ไซออน วิลเลียมสัน เทอร์เมอร์ฟี่ ดิเชนเต้ เมอร์เล่ นี่คือตัวจริงเท่านั้นที่พูดมา ส่วนทางด้านชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตเองก็จะไม่มีทางด้านลาเมโลบอลที่ปิดเทอมไปแล้ว รับการผ่าตัดไปแล้วทางด้านแกนวิลเลียม เซฟเคอรี่ครับน้องชายของสตีเฟนเคอรี่จะไม่ลงสนาม วันนี้เรทเปิดมาที่ทางด้านนิวออร์ลีนเพลิแกนครับต่อที่ สามจุดห้า คู่นี้ผีเน่าเจอโลงผุ ตัวทำคะแนนไม่อยู่ทั้งสองทีมประสิทธิภาพในการทำคะแนนลดลงอย่างแน่นอน ไม่แปลกครับวันนี้เรทสูงต่ำเปิดมาจะอยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ แต้ม ก็คงต้องไปสกอร์ต่ำนะครับ เพราะว่าตัวผู้เล่นที่ทำระดับ สามสิบ แต้มเนี่ยมันไม่อยู่ในสนามทั้งสองทีมเลย คู่นี้ไม่น่าถึงด้วยคุณภาพนักบาสที่ลงมาในวันนี้ อาจจะเป็นตัวจริงบางตำแหน่งแล้วก็ตัวสำรอง เชื่อว่าวันนี้จะไปไม่ถึง สองร้อยสิบสี่ แต้มอย่างแน่นอนครับ ให้มองสกอร์ต่ำได้เลย สองคู่ครับในวันนี้ที่คิดว่าจะทำผลงานดี คู่แรกครับตีสองครึ่งให้มองที่ทางด้านสกอร์บนบนทางด้านคลีฟแลนด์คาวาเลียและคู่ที่สองนะครับให้ไปต่ำๆเลยนะครับทางด้านชาร์ลอตฮอร์เน็ตถูกจะจัดขัดใจสวนเจอใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ